สวัสดีค่ะ ป้า BamTourKinTiew วันนี้พามาเที่ยวกาดมณี จังหวัดเชียงใหม่นะคะ กาดนี้ คำว่ากาดแปลว่าตลาดนะคะ ชื่อตลาดก็คือชื่อตลาดมณีนะคะ แต่คนเมืองเจียงใหม่เปิ้นอู้ว่ากาดมณีนะเจ้า มาแอ่วกาดเนี่ยเจ้า งามงามนะเจ้า ต้นไม้เปิ้นเหมาะขนาด จัดสวนงามแต๊งามว่านะเจ้า ต้นหยังก็บ่ฮู้เนาะ มีก้าก้านนะเจ้า <laughs> ใบดอกก็บ่มี มีก้าก้านนะเจ้า ป้าแบมก็บ่ฮู้จัก มันแปลกดีเนาะ เอามาดูนะเจ้า งามงามนะเจ้า วันนี้ก็จะปามากิ๋นนะเจ้า ของกิ๋นลำก็ต้องบอกต่อนะเจ้า ตี้แอ่ว ตี้กิ๋น ตี้ลำ ตี้ไหนก็ตวยป้าแบมมาเจ้า ลำแต๊ๆ นะเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ตี้กาดมณีนะเจ้า วันนี้จะไปไหนพ่อง มาดูเลยนะเจ้า ตวยป้าแบมมานะเจ้า แอ่วกาดมณีนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นสัญลักษณ์ของแม่มณีนะเจ้า หน้ากาดเลยนะเจ้า งามงาม เซลฟี่หาหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นทะเลถังแตกนะเจ้า ฮ้านทะเลถังแตกจื้อดังในเจียงใหม่เลยเจ้า ลำตวยถูกตวยนะเจ้า แวะมากิ๋นกั๋นนะเจ้า เปิ้นมีหลากหลายไซส์เลยนะเจ้า 229 329 429 529 699 นะเจ้า ไซส์ L ไซส์ XL 2XL 3XL แล้วก็พรีเมียมนะเจ้า ราคาเริ่มต้นก็เบาๆ นะเจ้า 59 บาทนะเจ้า อร่อยสุดคุ้มนะเจ้า อันนี้ก็จะมีฮอตโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเจ้า ทะเลถังแตกนะเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า ป้าแบมก็ก้ามาลองเนาะ สุดยอดเลยนะเจ้า ความเผ็ดนี่ก็เลือกเอานะเจ้า เผ็ดบ่เผ็ดนะเจ้า เผ็ดน้อยเผ็ดมากนะเจ้า ป้าแบมเอาเผ็ดสุดๆ เลยนะเจ้า ลูกกิ๋นบ่ได้เลยเจ้า <laughs> ทะเลถังแตกนะเจ้า ฮ้านเปิ้นโล่งนะเจ้า ตี้นั่งเยอะแยะเลยนะเจ้า มาดูเมนูเปิ้นหลากหลายขนาดเลยนะเจ้า เมนูเพียบเลยนะเจ้า เมนูข้าวสุดซี้ดเริ่มต้น 59 บาทนะเจ้า ได้รางวัลนะเจ้า คู่หูสุดฟิน 329 บาทนะเจ้า ลำลำนะเจ้า มีสะปะอย่างหื้อเลือกนะเจ้า แวะมากั๋นนะเจ้า บรรยากาศดีดีเจ้า มีน้ำพุนะเจ้า งามๆ หื้อนั่งกิ๋น รับชมบรรยากาศไปตวยนะเจ้า เมื่อคืนก็จะมีนักร้องฮ้องเพลงหื้อฟังนะเจ้า นี่ป้าแบมไปประมาณ 5 โมงเนาะ เปิ้นเปิดประมาณ 5 โมง ก็มืดค่ำก็ลำบากนะเจ้า ต๋าบ่ค่อยดี ก็เลยไปต๋อนหัวค่ำเปิ้นเปิดฮ้านนะเจ้า เปิดใหม่ๆ นะเจ้า งามเจ้า บรรยากาศร่มรื่นนะเจ้า เย็นสบายกว้างขวางนะเจ้า มีตี้จอดรถมอเตอร์ไซค์ตังหน้าเลยนะเจ้า เข้ามาตังในก็จะมีตี้จอดรถยนต์กว้างขวางนะเจ้า แวะมาแอ่วกั๋นนะเจ้า ก่อนเถิงสี่แยกสนามบินนะเจ้า มีป้ายบอกชัดเจนเลยนะเจ้า แวะมาแอ่วกาดมณีตวยกั๋นนะเจ้า อยู่เจียงใหม่ก็แวะมาเน่อ ของกิ๋นลำสะปะอย่างเลยนะเจ้า อันนี้ยังแอ่วบ่ทั่วนะเจ้า ไปสองตี้เองนะเจ้า ลำแต๊ๆ เลยเจ้า แวะมา แวะมากั๋นนะเจ้า บริเวณบรรยากาศสระบัวก็งามๆ เจ้า อันนี้ก็มาแวะมาซื้ออุดหนุนเบสเฟรนช์ฟรายนะเจ้า ลำตี้สุดเลยเจ้า เต้าตี้กิ๋นมาเนาะ เจ้านี้ฟูลออปชั่นนะเจ้า บ่จิเครื่องนะเจ้า แถมหื้อ เทหื้อสุดๆ เลยนะเจ้า ชีสนะคะ ชีส ราดด้วยชีสนะคะ มีเยอะแยะเลยนะเจ้า ป้าแบมสั่ง เจ้าของอารมณ์ดีนะเจ้า น่าฮักขนาดเลยเจ้า แวะมาอุดหนุนกั๋นนะเจ้า อันนี้เป๋นชีสหัวหอมนะเจ้า ข้าวโพดชีสก็มีนะเจ้า ไซส์มี 49 นะเจ้า ใหญ่สุดนะเจ้า อันนี้เปิ้นก็ทำก๋านคลุกคลุกคลุกชีสหื้อป้าแบมนะเจ้า ผงชีสแล้วก็ราดชีสอีกนะเจ้า เดี๋ยวลองมาดูนะ เปิ้นราดชีสเขย่าจ๋นปอหมดขวดเลยนะเจ้า เอาหื้อป้าแบมนะเจ้า ป๊าดโธ่ สุดยอดอลังการงานสร้าง หากิ๋นไหนบ่ได้นะเจ้า เฟรนช์ฟรายชีสเพียบเลยนะเจ้า ดู เหมาะขนาดเลยนะเจ้า โรยชีส โอ้โห อลังการงานสร้างนะเจ้า มีมะเขือเทศ มีพิซซ่า มีชีสปาปริก้า สาหร่ายสไปซี่นะคะ ข้าวโพดเยอะเลยนะเจ้า แวะมากิ๋นกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็ไปอุดหนุนร้านทะเลถังแตกต่อนะเจ้า มีคนละครึ่งตวยนะเจ้า ทะเลถังแตกเซลฟี่เหียหน่อยเนาะ งามๆ นะเจ้า มีหอยเชลล์ชีส อบชีสตวยนะเจ้า ลำลำนะเจ้า หอยเชลล์อบชีสนะเจ้า หอยเชลล์อบชีส ลำขนาดเลยเจ้า กิ๋นแล้วจะติดใจ๋เจ้า มีน้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดนะเจ้า กิ๋นกับหอยอบชีสนะเจ้า หอยเชลล์ ลำลำนะเจ้า ทำใหม่ๆ ร้อนๆ เลยนะเจ้า ส่วนทะเลถังแตกนี่สุดยอดนะเจ้า ก็จะมีปลาหมึกเนาะ มีกุ้งนะเจ้า มีหอยแมงภู่นะเจ้า หอยแมลงภู่ แล้วก็มีข้าวโพดนะเจ้า โอ้ ลำแต๊ลำว่า เกิดมาก็บ่เกยกิ๋น กิ๋นเตื้อแรกนะเจ้า ติดใจ๋ขนาดเลยเจ้า งวดหน้าไปนี่จะสั่งเผ็ดน้อยลงมานะเจ้า <laughs> เผ็ดนัก ออกหูวู่ๆ เลยนะเจ้า เผ็ดขนาดเลยเจ้า กุ้งเปิ้นนี่ตั๋วใหญ่ๆ นะเจ้า ได้กุ้งตั๋วจั๊ดใหญ่เลยนะเจ้า เต็มถ้วยเต็มถาดเลยนะเจ้า หอยเชลล์ก็ตั๋วจั๊ดใหญ่นะเจ้า ห้าตั๋วนะเจ้า เต็มกล่องเลยนะเจ้า มีน้ำจิ้มซีฟู้ดหื้อตวยนะเจ้า หอมหอม หอมชีสนะเจ้า เปิ้นอบชีสนะคะ ลำแต๊ลำว่า บ่เจื้อมาลองจิมนะเจ้า ป้าแบมการันตีความอร่อยนะเจ้า แวะมาเลยนะเจ้า อันนี้ก็กล่อง 229 ก่ะฮะ 229 ก่ะเจ้า อันนี้เป๋นไซส์ L นะเจ้า 229 ได้เยอะมากเลยนะคะ นั่นนะคะ เต้าตี้ป้าแบมบอกนะเจ้า มีทุกอย่างเลยนะเจ้า มีหอย มีปลาหมึกนะเจ้า มีกุ้งนะเจ้า มีข้าวโพดนะเจ้า โอ้ สะปะอย่างนะเจ้า แต่น้ำซอสเปิ้นนี่ โอ้โห สุดๆ เลยนะเจ้า เผ็ดขนาดเลยนะเจ้า เผ็ดหิมปาก ปากเบิร์นหมดเลยนะเจ้า ปากบานเลยนะเจ้า <laughs> ลำแต๊ลำว่านะเจ้า เผ็ดจ๋นปากบานเลยนะเจ้า <laughs> ลองบ่เจื้อลองมาจิมนะเจ้า <laughs> ป้าแบมลองจิมแบบสุดๆ มาแล้วนะเจ้า อร่อยนะคะ อร่อยจ๋นปากบานเลยนะคะ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อป้าแบมกำนะเจ้า